พอดีปล่อยเกียร์หนึ่งยังขึ้นได้โอเค ออกไปได้
18 ล้อซ่อมรถไฟฟ้านู่น18 ล้อซ่อมไฟฟ้า
เห็นได้งี้เหรอ
ยกตู้ไฟฟ้าฉุกเฉินนั่นไงรถทอร์นาโด
อ๋อหม้อแปลงเหรอ
นั่นไง18 ล้อนี่ไงนี่ไงยกขึ้น
อ๋อ เอายกรถ โอ้
รถตู้ไป
โห นั่นยกแบบนี้เราต้องเสียไปไม่ได้
ไม่ตายครับไม่ตายไม่ต้องมองครับ
ฉายหนังด้วย
โอ้
เมื่อกี้ซ้ายมือมีฉายหนังด้วย
ใช่ครับฉายให้ตรงนี้
ประจำเลยแก้บน
ให้สาร
แก้บน
อ่า
รถทัวร์เซ็งเลยเกียร์หนึ่งมึงทำงานหนักเลย
ตรงนี้ทางคอนกรีตครับ
เสือกเร่งไม่ได้ด้วย
เนี่ยโค้งเนี่ยเวลาฝนตกมอไซค์
มันจะแพลดเอง
ครับขนาดไปช้าๆครับตอนนั้น
มันจะลื่นเอง
ที่ ครับผมวิ่งตามหลังเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่าโอ้โหมันลงขนาดนี้เลยเหรอ ถนนลื่นมันแผลบเลยอ่ะ
มันขับเหมือนเป็นร้อยอ่ะ
ครับ แล้วน้ำมันไหลมาตามเขาด้วยไง
โอ้โหเหยียบน้ำครับ
มันไหลเป็นลงครับเหยียบน้ำ
จบเลยครับ
โดยเฉพาะฝรั่งใช่ไหมครับ
อย่างเดียว
หมดแล้ว
คนไทยนะครับมาโรงแรมเนี่ยครับมันมาล้มเอาดื้อๆไหล
ประมาทประมาทประมาท
ขนาดมันระวังแล้วนะช้าๆนะ แต่พอมันลงมัน